เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าคือพระอานนทเถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเย ได้ตรัสเตือนภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิไว้อย่างนี้ว่า ทเวเมภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตพา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้อันเหล่าบรรพชิตผู้สละแล้วออกจากเรือนบวชนั้น ไม่ควรยินดี ไม่ควรเข้าไปใกล้ และไม่ควรเสพที่สุดสองอย่างนี้นั้น โยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค ประการที่หนึ่งก็คือการประกอบตนให้พัวพันอยู่ด้วยกามสุข หีโนธัมโม เป็นข้อปฏิบัติอันเลว เป็นข้อปฏิบัติของชาวบ้าน โปถุชนิโก เป็นข้อปฏิบัติของคนชั้นปุถุชน อนาริโยไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะ อานัตถสันหิโต นี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยอย่างหนึ่ง โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อีกอย่างหนึ่งคือการประกอบตนด้วยความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากทรมานตนนั้น ทุกโขเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ อนาริโย ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะ อานัตถสันหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย นี้อีกอย่างหนึ่ง ก็ในครั้งสมัยพุทธกาล เราผู้ที่ปฏิบัติก็จะยึดติดอยู่กับที่สุดทั้งสองอย่างนี้ทางใดทางหนึ่ง และในเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ยึดติดอยู่กับความเห็นผิดที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยโค เมื่อครั้งเห็นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอดอาหาร กระทำทุกขกิริยา เมื่อพระองค์หันกลับมาเสวยพระกยาหาร เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็หลีกหนีไม่คอยอุปถากพระศาสดาโดยคิดว่าพระตถาคต เป็นผู้มักมาก หันกลับมาเสวยพระกยาหาร ก็จึงได้หลีกหนีออกไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครั้งนั้นพระศาสดาจึงได้ตรัส แก้มิจฉาทิฏฐิแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ ว่าที่สุดสองอย่างนั้นไม่ใช่ทางที่จะเข้าสู่ความเป็นพระอริยะ ไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นข้อปฏิบัติอันเลวเป็นข้อปฏิบัติของชาวบ้านด้วยที่สุดสองอย่างนั้น ก็คือกามสุขาริกานุโยค กับอัตตกิลมัฏฐานุโยค ในลำดับต่อไปพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแสดงต่อไปอีกว่า เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทานั้นมีอยู่ ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ เราตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือข้อปฏิบัติอันเป็นกลางนั้นคือทางปฏิบัติที่ถูกต้อง จักษุกรณีทำดวงตาให้เกิดญาณกรณีทำญาณปัญญาให้เกิด อุปสมายะ ทางนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับ อภิญญายะเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายะเพื่อความตรัสรู้นิพพานายะเพื่อนิพพาน ก็นี้เป็นการแสดง ทางที่พระองค์ได้ค้นพบก็คือมัชฌิมาปฏิปทา แก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าให้ ละ ให้คลายจากมิจฉาทิฏฐิในความเห็นผิดเรื่องการปฏิบัตินั้น พระองค์ได้ชี้ถึง ข้อปฏิบัติที่ถูกต้องที่นำไปสู่ความเป็นพระอริยะในศาสนานี้ พระองค์ก็ได้ปฏิบัติด้วยทางสายกลางนี้ ในวาระที่หนึ่ง พระองค์ได้ยืนยันชี้ทาง สายกลางครั้งที่หนึ่งก็คือเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ในลำดับ ต่อไปพระศาสดาจึงได้ยืนยันทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา เป็นวาระที่สองแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ ก็คือ กัตตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ มาเถิดภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทาคือข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั้นเราตถาคตได้ตรัสรู้แล้วมาเถิดภิกษุ มัชฌิมาปฏิปทานี้แลคือทางที่ดีที่สุดในการปฏิบัติในพุทธศาสนานี้ในศาสนาในธรรมวินัยนี้ เราตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเล่า จักสุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ พระองค์ได้กล่าวยืนยันว่าพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ด้วยการปฏิบัติทางสายกลางเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความเป็นพระอริยะ ก็ทางสายนี้มาเถิดปัญจวัคคีย์มาเถิดภิกษุลักษณะนี้เป็นการกล่าวยืนยันในวาระที่สอง ในมัชฌิมาปฏิปทา เมื่อพระองค์ได้เห็นว่า จิตของภิกษุปัญจวัคคีย์ อ่อนลง เหมาะควรแก่การ แสดงธรรม ละวางทิฏฐิที่เป็นมิจฉาทิฏฐิในข้อปฏิบัติที่เป็นที่สุดทั้งสองอย่างนั้นแล้ว ได้หันมา สนใจหรือว่า จะปฏิบัติทางสายกลางตามที่พระศาสดาได้ยกและยืนยันขึ้นมาถึงสองครั้งแล้ว พระองค์จึงได้ตรัสแสดงต่อไปว่าอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคมาเถิดภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง อันเราตถาคตได้ตรัสรู้แล้วนั้น เป็นอัฏฐังคิกมรรคก็คือทางมีองค์แปดมีอยู่ เสยยถีทางได้แก่ทางเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการประกอบการงานชอบ สัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบสัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งจิตไว้โดยชอบ นี้เป็นครั้งแรกที่พระองค์ประกาศ ทาง มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง พอกล่าวถึงทางสายกลาง ก็ละทางซ้ายทางขวาเสียที่เป็นที่สุดทั้งสองอย่างนั้น เมื่อจิตภิกษุปัญจวัคคีย์ได้ ละทาง ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ วางใจอยู่ในทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา พระองค์จึงได้ขยายมัชฌิมาปฏิปทาว่า มีองค์แปด เป็นมัชฌิมาปฏิปทาก็คือองค์ประกอบทั้ง8อย่างที่พระศาสดาได้แสดง ในลำดับต่อไปพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้กล่าวยืนยัน ทางแห่งอริยอัฏฐังคิกมรรคมีองค์8นี้อีกครั้งหนึ่งว่า อยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณี อุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติมาเถิดภิกษุทั้งหลายทางนี้แหละที่เรา ได้ปฏิบัติแล้วได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ด้วยทาง แห่งอริยอัฏฐังคิกมรรคนี่แหละทางมีองค์8นี่แหละมาเถิดภิกษุทั้งหลาย ก็เพื่อความมั่นใจในภิกษุปัญจวัคคีย์นั้นว่าทางนี้เท่านั้น ในธรรมวินัยนี้ต้องทางมีองค์8นี้เท่านั้น ก็เป็นการประกาศยืนยันอัฏฐังคิกมรรค อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้แสดง ในลำดับ ต่อไป เมื่อจิตภิกษุ อ่อน เหมาะควรแก่การงานแล้ว กายะ จิตตะละหูตาชุคตาแล้ว อ่อนควรแก่การงานแล้วพระองค์จึงประกาศ อริยสัจสี่เป็นครั้งแรกในโลกที่ยกอริยสัจสี่ขึ้นมาแสดง อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา นี่เป็นการประกาศทุกขอริยสัจครั้งแรกในโลกที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสขึ้น อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขอริยสัจนี้แลควรกำหนดรู้ ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิ ทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนลภติตัมปิทุกขัง ก็อธิบายถึงความทุกข์ว่า โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาแม้ในความโศกเศร้าความเสียใจพิไรลำพันธ์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเหล่านั้นก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขการได้ประสบพบกับอารมณ์ที่ไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจสิ่งเหล่านั้นก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความวิบัติพลัดพรากจากสิ่งที่รักสิ่งที่พอใจสิ่งเหล่านั้นก็เป็นทุกข์ ยัมปิฉังนลภติตัมปิทุกขัง ความประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่ารักไม่น่าพอใจ ความปรารถนาอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น เหล่านั้นก็เป็นความทุกข์ ว่าโดยรวมโดยย่อความเข้าไปยึดมั่นในอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ นี่เป็นการประกาศทุกขอริยสัจครั้งแรกในโลกที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประกาศแสดงแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และในลำดับต่อไปพระศาสดาจึงได้ยกเอาสมุทัยสัจขึ้นแสดงต่อภิกษุปัญจวัคคีย์อย่างนี้ว่า อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโอโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นี้เป็นการประกาศสมุทัยสัจครั้งแรกในโลกที่พระศาสดาประกาศขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เหตุให้เกิดความทุกข์นั้นก็คือตัณหา เหตุแห่งความเกิดคือตัณหา นันทิคือความเพลิดเพลิน ราคะคือความกำหนัดความยินดี นันทิราคะก็คือความกำหนัดความยินดีความเพลิดเพลินในอารมณ์เหล่านั้น เสยยถีทางได้แก่กามตัณหา ตัณหาเจือไปด้วยกาม ภวตัณหา ตัณหาเจือไปด้วยภพ วิภวตัณหา ตัณหาที่เจือไปด้วยความปราศจากภพ ก็มีตัณหาสามที่พระศาสดาได้ยกขึ้น แสดงแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ ลำดับต่อไปพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ยกนิโรธสัจขึ้นแสดงเป็นครั้งแรกในโลก อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโทจาโคปตินิสสโคมุตตติอนาลโย ก็ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็นิโรธคือทางดับทุกข์นั้นมีอยู่ จาโคปตินิสสโคก็คือการสละออกสลัดออก มุตตติอนาลโย นี้เป็นทางเดียวที่เข้าสู่ความวิมุตติหลุดพ้นได้ ก็เป็นการประกาศแสดงนิโรธครั้งแรกในโลก ในลำดับต่อไปพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แสดง มรรคสัจ แก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง เสยยถีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ขออภัย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง เสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ก็จะเป็นท่อนจบท่อนแรกที่แสดง มรรคมีองค์8แล้วก็จบท่อนแรกอย่างที่เราฟังในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอย่างนี้ นี่เป็นการประกาศ มรรคมีองค์8อีกครั้งหนึ่งที่พระศาสดา ได้แสดงแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหลังจากที่ประกาศ ในครั้งแรกเป็น มัชฌิมาปฏิปทา แล้วก็มาลงท้ายอีกครั้งหนึ่งในการแสดงอริยสัจสี่ก็จบลงด้วย มรรคมีองค์8อย่างนี้ มีใครที่ฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วเห็นอย่างเราบ้าง นี่แหละคือ การฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็มีจิตยินดีอยู่กับข้อธรรมนั้น มีการนำมาตรึกนำมาไตร่ตรองใคร่ครวญข้อธรรม จำให้ได้ว่าพระองค์สอนอะไร ตรัสว่าอย่างไรแล้วก็ทำความเข้าใจในแต่ละคำที่พระศาสดาได้ตรัสนั้น แล้วก็ ตรึก ไตร่ตรองติตรึกใคร่ครวญอยู่อย่างนี้เสมอเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันทุกเวลา เราก็จะเห็น ธรรมจักรตามที่พระศาสดาได้แสดงได้เข้าใจตามนั้น ในอนาคตพระศรีอริยเมตไตรก็จะแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอีกครั้งหนึ่งเมื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากว่าเรายังไม่บรรลุ หรืออาจจะยังไม่ถึงพระอรหันต์เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามี ก็อาจจะสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังแห่งฌาน เมื่อพระศรีอริยเมตไตรแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราก็จะฟังอยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นๆเราจะเป็น อุคติตันยู พระองค์ยกแต่หัวข้อ เราก็จะบรรลุได้ นี่แหละธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เราเห็น สาธุนะหมู่เพื่อน ผู้ร่วมทุกข์ในวัฏสงสารสาธุสาธุ